ใน 5 รถตู้ผู้บริหารที่ขับก็สบายที่สุด คาดีที่สุด Volk Caravelle นะครับ ตัวนี้ปี 2015 รถไมล์แท้120,000โคตรสวย ไฟใหม่ จังหน้าเมียล้อแม็ก รีโมทกดได้ เปิดสไลด์ภายนอกภายใน หลังทรงใหญ่ ขออนุญาตดูภายในก่อนนะ ไมล์120,000รับประกันไมล์แท้ที่นั่งคนขับนะ ก็ไม่ได้แคบนะนี่รถ service ศูนย์ตลอด เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาแล้ว กระจกกั้นกลาง แบ่งความเป็นส่วนตัวได้ชัดเจนระหว่างห้องโดยสาร ทีวีข้างในก็ใช้ได้ ต่อ HDMI ได้ USB เครื่องเสียงทำมาแล้ว แอร์หลังแยกโซนอีกมันคือสุดยอดของรถตู้ VIP ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นรถตู้ VIP ที่ขายดีติด1ใน 5 อยู่ เหมือนเดิมครับ ตามมาตรฐาน ScanCar น็อตไม่ขยับ สติกเกอร์ น้ำยาหล่อเย็นสีใส ๆ เลยเนี่ยชมพูปิ๊งปิ๊งห้องเครื่องเนี่ยสภาพเดิมๆ จริง ๆ คันนี้ตั้งใจขาย 759,000 วันนี้ใครดูวิดีโอนี้เอามาโชว์ลด 100,000 เหลือ 659,000 มา